โครงไก่ผัดฉ่า เมนูที่เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ครับ ใช้วัตถุดิบที่ราคาประหยัด แต่มาทำให้อร่อยได้ครับ วิธีทำเดี๋ยวมาดูครับว่าทำอย่างไร เราไปเตรียมโครงไก่และก็วัตถุดิบตามที่ขึ้นไว้ให้นี้ครับ เตรียมในส่วนที่เป็นผักก่อนครับ เราจะหั่นพริกชี้ฟ้า แล้วก็ซอยกระชาย ตามด้วยเนี่ยครับเป็นรากผักชี แล้วก็พริกที่เราจะใช้ผัดก็จะเป็นพริกเหลืองครับ จะให้ความหอมผัดฉ่าอร่อยมากครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ เดี๋ยวเรานำไปตำใส่กับกระเทียม หั่นท่อนพริกไทยอ่อน เด็ดใบโหระพา แล้วก็ใบมะกรูดเตรียมไว้ครับ เมื่อเราเตรียมส่วนที่เป็นผักเรียบร้อย เราก็ไปเตรียมโครงไก่ของเราครับ เราจะหั่นแยกเอาหนัง แล้วก็มันไก่แยกเอาไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราจะแบ่งไก่เป็นครึ่งตัวแบบนี้ แล้วก็ใช้มีดผ่าตรงอกไก่แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอามีดสับให้ซี่โครงเขาหักแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้สากกระเบือทุบให้กระดูกไก่เขาแตกครับ แล้วก็เราจะสับไก่ให้ละเอียดเลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราสับจนละเอียดดีแล้วเราจะได้แบบนี้ครับ เราสับไก่เรียบร้อยแล้วก็ไปตำเครื่องที่เราจะผัดครับ ใช้กระเทียม พริกเหลืองแล้วก็พริกจินดาตำแล้วก็เตรียมไว้ครับ เสร็จแล้วเราไปเจียวเอาน้ำมันไก่ครับเนี่ยครับ เอาส่วนที่เป็นมันกับหนังมาเจียว เราจะใช้น้ำมันไก่ในการผัด แล้วก็รอให้หนังไก่กรอบสักนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกที่เราตำไว้ลงมาผัดให้หอมครับ พอเริ่มหอมดีแล้วเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปแบบนี้ครับ ผัดต่ออีกสักหน่อยนึง แล้วเราก็จะเอาไก่ที่เราสับไว้แล้วลงมาผัดครับ ผัดไก่ให้สุกเลยนะครับ เนี่ยครับ แค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่นอนครับ นี่พอไก่เราสุกได้สัก 80% เราก็จะใส่กระชายซอยลงมาครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสเบื้องต้นด้วยน้ำปลาครับ โรยๆขอบกระทะแบบนี้ จากนั้นเราผัดส่วนนี้ให้เข้ากับไก่ก่อนนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาวของไก่ เอาละ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ อัตราส่วนก็ตามที่ขึ้นไว้ให้ หรือปรุงตามชอบได้เลยครับ พอทุกอย่างเริ่มสุกเข้ากันดีแล้ว เราใส่ใบมะกรูด ใส่พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบโหระพา เท่านี้เลยครับ เราจะผัดให้ผักพอสลด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ โครงไก่ของเรามีมูลค่าขึ้นเยอะเลยครับ นี่ใช้แค่โครงเดียวเองนะครับ ได้เยอะมาก อร่อยเลยครับ ไปตักใส่จานครับ แม้เรามีวัตถุดิบที่ดูราคาไม่แพง แล้วก็มาทำให้เขาดูแพงแล้วอร่อยได้ครับทำแบบนี้กินได้ทั้งบ้าน โครงไก่โครงเดียว 25 บาท ผัดได้จานเบ้อเริ่มเลยครับ อิ่มอร่อยกันทั้งบ้านแน่นอนทำวิธีนี้ลองไปทำดูครับเนี่ยครับ รสชาติอร่อยเลย ดูไกลๆจะเหมือนแกงสับนกเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับทำไม่ยากเลย โครงไก่ก็มาทำให้อร่อยได้ครับ